สัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบถึงตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเรากลับมาต่อกันเลยดีกว่านะครับกับสัประยุทธ์ทะลุฟ้าของเราเรื่องราวของสัประยุทธ์ตอนนี้แล้วนะครับกำลังเข้มข้นเจ้มจนกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูบทสรุปของการประลองครั้งที่สามกันเลยดีกว่าครับว่าฝ่ายใดจะเป็นฝ่ายชนะนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคครับณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับและตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับสามารถไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับใคร donate เกินหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับเพื่อเข้ากลุ่มกาแฟและอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับ
ไม่เลวเลยนี่ นอกจากเป็นระดับเจ็ดของนักปรุงโอสถแล้ว ก็ยังแข็งแกร่ง
สองฝ่ามือแล้วเข้ามาสิ
ย่อมได้
นี่มันแรงกดดันพลังวิญญาณนางสามารถสร้างแรงกดดันได้เท่านี้เลยเหรอเนี่ยขั้นตอนผนึกนี้มันห้วงพลังวิญญาณ
มาลองรับฝ่ามือที่สองของข้าดูหน่อย ฝ่ามือเปลี่ยนรูปท่านอาจารย์ระวังนะ
ฮ่าฮ่า
ท่านอาจารย์ไม่ต้องห่วง เขาน่ะไม่มีทางล้มลงได้ง่ายๆหรอก
นี่ยังอยู่ในเขตแดนได้อีกเหรอเนี่ยเสี่ยวเยี่ยนเขาทำได้
ฮ่าฮ่าน่าสนใจดีนี่ ข้าไม่เคยสนุกแบบนี้มาก่อนเลย เช่นนั้นแล้ว ลองรับฝ่ามือที่สามของข้า แล้วออกจากเขตแดนนี้ไปซะ
ฮะไม่ต้องหรอก
เป็นไปได้ยังไงกัน นี่เขาสามารถรู้วิธีใช้ห้วงพลังวิญญาณของตระกูลเฉาได้ นี่มันไม่ใช่แล้ว เขากำลังลอกเลียนแบบห้วงพลังวิญญาณของข้า
นี่เจ้านั่นสามารถใช้ห้วงพลังวิญญาณหลังจากแค่พบเห็นมันเป็นปีศาจไปแล้วนั่นข้าพอจะเข้าใจแล้วในสิ่งที่เรียกว่าห้วงพลังวิญญาณก็แค่ใช้พลังลมปราณควบคู่ไปกับพลังวิญญาณและผนึกมันเอาไว้ช่างเป็นห้วงพลังวิญญาณที่น่าสนใจดีจริงๆหากรู้เพียงขั้นตอนก็เข้าใจได้ทั้งหมด
น่าสนใจดีนี่ให้ข้าดูหน่อยเถอะว่าเจ้าจะแข็งแกร่งมากพอที่จะเรียกว่าห้วงพลังวิญญาณได้หรือไม่
ฟาเวียสุดท้าย เหล่าเยาวชนรุ่นใหม่ต่างก็มีพลังมากพอที่จะทำลายหอโอสถลงได้ เจ้าเด็กน้อยเจ้าเป็นอะไรไหม
พวกเขาแข็งแกร่งดีกันจัง
แม่นางน้อยระวังด้วย
ใครกันนะเป็นผู้ที่จะได้ชัยชนะไปนะ ฮึมฮึม
ดูเหมือนว่าแม่มดตระกูลเฉาจะเป็นฝ่ายชนะนะ
ไม่ ไม่ใช่ เขายังคงอยู่ในเขตแดนเสี่ยวเยี่ยนต่างหากที่เป็นฝ่ายชนะฮ่าข้าแพ้ซะแล้วสิ
ป้าเป็นไปไม่ได้พี่สาวข้าแพ้ข้าไม่เชื่อหรอกข้าไม่เชื่อฮะแม่มดตระกูลเฉานี่นะข้าฝันไปหรือเปล่าตระกูลเย่จะโชคดีกันไปแล้วในยามนี้นี่ไปหาคนทะลุระดับมาเลยนะเฮ้ย
ข้าสนุกดีนะข้าหวังว่าจะได้เจอเจ้าในรอบรวบรวมโอสถอีกครั้งหนึ่ง
ท่านเองก็ทำให้ข้าสนุกไม่เบาเหมือนกัน
ยังไงก็เถอะหากเจ้ายังคงซ่อนความเก่งเอาไว้รอบหน้าข้าจะโกรธแล้วนะ
จะเจ้า เอาล่ะรอบประเมินผู้ที่ได้ชัยชนะก็คือตระกูลเย่
แม่มดตระกูลเฉาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะเพียงแค่ข้าเองก็ยังไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดหรอกหวังว่ารอบรวบรวมโอสถในครั้งหน้าจะได้เจอกันอีกนะท่านจะพอได้หรือยังผ่านไปได้แค่ชั่วครู่ก็คิดจะนอกใจข้าเลยนะ
สะสุนเอ๋ออุ้ยฮ่าฮ่าโดนหลอกแล้ว
ตาเท่านี้ข้าจะจับเจ้าข้าทิ้งซะ
ฮ่าฮ่าเจ้าโง่เองโดนหลอกเองนะ
พลังของคนคนนี้แข็งแกร่งท้ายกับเขาคนนั้นได้สั่งสอนหรือเปล่านะ
ณที่พักตระกูลเย่
เยี่ยมมากท่านสามารถกู้ชื่อเสียงตระกูลเย่ได้แล้วข้าไม่อยากเชื่อเลยเท่านี้ข้าก็ตายตาหลับแล้วจริงๆขอบคุณท่านเสี่ยวเยี่ยนที่ช่วยข้าได้หลับสนิทในคืนนี้มาดื่มกันเถอะมาสร้างความทรงจำกันเออหายไปแล้ว
เฮ้อตระกูลเย่นี่นะคึกคืนกันไปใหญ่แล้วหาที่ซ่อนแทบไม่ทันเลยทำไมเจ้าถึงยังซ่อนตัวอีกล่ะออกมาซะ
ฮ่าฮ่าเจ้าหนูไม่ง่ายเลยนะที่จะหาตัวเจ้าเจอจงกลับไปกับข้าซะเถอะ
นะนี่มันเปลวเพลิงที่แท้จริงมหาห้วงทะเลลึกอย่าบอกนะว่าเจ้าน่ะฮันเฟิงเองก็เคยเป็นหนึ่งในตระกูลวิญญาณเขาได้รับเปลวเพลิงที่แท้จริงห้วงทะเลมาจากผู้อาวุโสนามว่ามู่กู่
ใช่ข้านั่นแหละคือมู่กูนำมันมาคืนให้ข้าซะเถอะเหยาเฉินเคยแย่งไปจากข้าถึงเวลาที่ข้าจะต้องเอาคืนแล้ว
ขโมยจากเจ้างั้นหรือ
ดูเหมือนว่าเจ้าหัวขโมยเหยาเฉินไม่เคยได้บอกเจ้าเลยสินะพวกเรานั้นแต่ก่อนก็เคยมีอาจารย์คนเดียวกันเขาต่อสู้กับข้าและขโมยเปลวเพลิงที่แท้จริงไปจากก้อนผนึกโบราณและท้ายที่สุดข้าก็ถูกขับไล่ก็เพราะมันใส่ร้ายข้า
ไร้สาระน่าท่านอาจารย์เป็นคนมีเกียรติไม่ใช่แบบเจ้าแน่ใครจะมาทำตัวแบบที่เจ้ากล่าวกัน
ฮ่าฮ่าเจ้านี่ช่างเหมือนกับเหยาเฉินไม่มีผิดข้าจะนำเปลวเพลิงที่แท้จริงกลับมาพร้อมส่งเจ้าไปหาอาจารย์ด้วยซะเลย
ฝันไปเถอะเหล่าสหายของข้ากำลังมาแล้วในอีกไม่ช้าผู้ที่เป็นระดับวีรชน
เสี่ยวเยี่ยนเสี่ยวเยี่ยนเสี่ยวเยี่ยนเกิดอะไรขึ้นน่ะข้าไม่เห็นเจ้าดื่มเลยดื่มก็ติดหนึ่งออกมาซะเถอะไม่ตอบแฮะหลับงั้นเหรอน่าเบื่อจัง
เอาหน้าเอาหน้าท่านผู้อาวุโสปล่อยเสี่ยวเยี่ยนให้เขาพักผ่อนไปเถอะบางทีเขาอาจไม่ได้ล่ำสุราแต่ก็ใช้พลังไปค่อนข้างเยอะอยู่นะ
ก็ได้ก็ได้ข้าจะไปดื่มคนเดียวก็ได้เกิดอะไรขึ้นน่ะอย่าเพิ่งไปสิช่วยข้าก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีใครได้ยินหรอกเจ้าโง่ข้าได้เปิดอาคมพลังวิญญาณมิให้ผู้ใดได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้นภายในห้องนี้
นี่เจ้า อาคมป้องกันอย่างนั้นเหรอให้ตายสิระดับวีรชนนี่มันยุ่งยากเป็นบ้าเลยฮะ
นำเปลวเพลิงที่แท้จริงของข้ากลับคืนมาซะ
สามพันกายอัศนี
เจ้าเพียงแค่คนเดียวจะทลายข่ายอาคมนี้ได้อย่างไร
ข้าน่ะไม่เชื่อเจ้าหรอกนะ
ยอมแพ้ซะเถอะมอบเปลวเพลิงที่แท้จริงกลับมาให้ข้าซะ
อยากได้นะก็เอาไปซะเลยสิ
ฮะ
อะไรกันเปลวเพลิงดอกบัวของข้าถูกดูดกลืนเข้าไป
ฮ่าฮ่าวิชาไม่เลวควบคุมเปลวเพลิงได้แบบนี้ไม่เลวเลยจริงๆแต่ระดับพลังของเจ้านั้นยังคงต่ำไป เจ้าโง่เจ้าไม่ได้ฟังข้าเลยงั้นหรือหัดฟังที่คนอื่นพูดซะบ้างส่งมันคืนมาซะ
อ้าว
นี่มันอะไรนะ
หากสองเพลิงดอกบัวเมี่ยทำอะไรได้ข้าก็จะเพิ่มมันเข้าไป
สามเปลวเพลิงที่แท้จริงงั้นหรือ
รูปแบบถ่ายเพลิงชีวิต
บัดซบนี่เจ้ากำลังผสมให้กลายเป็นเปลวเพลิงที่สี่งั้นหรือ
ตาเท่าและเจ้ากวงกันหรือ
ลูกศิษย์ของเหยาเฉินก็ไม่ต่างอะไรกับศิษย์หลานของข้าข้าจะสั่งสอนเจ้าเอง
นี่เจ้ากล้าสร้างความเสียหายภายในหอโอสถกันหรือ
อะไรกัน
ข่ายอาคมทลายแล้ว
เจ้านี่เองสวนคงจือ
แย่แล้วมีบางอย่างเกิดขึ้นกับพ่อของเสี่ยวเยี่ยน เสี่ยวเยี่ยนเว้ยเกิดอะไรขึ้นฟะข้ามาหาเจ้าแล้วเสี่ยวเยี่ยนเป็นอะไรไหมข้าไม่เป็นอะไรดีหน่อยที่พวกเจ้ามาไอ้หยาเจ้าผู้คุมดำนี่มันอะไรกันคิดจะมาท้าทายพวกข้ากันหรือเข้ามาสิข้าจะซัดหน้าเจ้าให้หงายเลยคอยดู
สองระดับวีรชนและหนึ่งในนั้นก็ยังเมาอีกเอ๊ะบ้าเลยปัญหาเริ่มเยอะมากกว่าเจ้าตัวที่อยู่ข้างนอกเสียอีกสวนคงจือเจ้าไม่เคยมายุ่งเรื่องของข้าต่อให้นี่จะเป็นแดนหอคอยโอสถก็เถอะ
นี่คือหอคอยโอสถเสี่ยวเยี่ยนและเพื่อนเก่าของข้าคืออะไรเหยาเฉินผู้นั้นเป็นอะไรกับเสี่ยวเยี่ยน
บัดซบดูเหมือนวันนี้เจ้าจะไม่ตายแล้วสินะข้าจะปล่อยให้เจ้าได้ใช้เปลวเพลิงที่แท้จริงไปก่อนก็แล้วกันสักวันหนึ่งข้าจะนำชีวิตเจ้าไปจงจำเอาไว้ให้ดีเถอะ
คิดจะไปไหนไอ้พ่อคุมดำพอได้แล้วมันจากไปนานแล้วท่านเมาหรือไงนี่แกจะหนีหาป้าป้าหรอฟ้ากลับมาผู้อาวุโสสวนคงจือเสี่ยวเยี่ยนขอบคุณท่านมากขอรับยินดีที่ได้พบกับศิษย์ของเพื่อนเก่าข้า เสี่ยวเยี่ยนข้าไม่ได้มาในร่างกายหยาบแต่ข้าก็คงพอทำให้โม่กูหวาดกลัวได้ก็นับว่าช่วยได้แค่นั้นแล้วข้าหวังว่าเจ้าจะรีบมาที่หอคอยโอสถโดยไวข้าจะได้ปกป้องเจ้าได้ข้าขอขอบคุณผู้อาวุโสบุญคุณนี้จะไม่ลืมเลือนเอาเถอะเจ้าเองก็ต้องระวังให้ดีพวกนิกายสวนเองก็ขายข้อมูลของเจ้าให้แก่ตระกูลวิญญาณจงจำไว้ให้ขึ้นใจจงจำไว้พวกนิกายสวนไอ้บัดซบนั่นถ้ามาอีกข้าจะฆ่ามันให้ตายเลยคอยดูดูเหมือนว่ามันเป็นตัวที่สร้างปัญหาไม่เบาเลยนะให้ตายสิออกไปสังหารมันกันเถอะข้าว่าท่านไปพักผ่อนก่อนเถอะข้าไม่เป็นไรเราจะไปฆ่ามันไว้ก่อนก็ได้รอพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะวันต่อมานี่ท่านเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรไหวอยู่
เสี่ยวเยี่ยนเจ้าจะออกไปหาพวกนิกายส่วนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ พวกมันกล้ามาขายข้าให้กับพวกตระกูลวิญญาณ ข้าจะเอาคืนแน่
พวกนิกายส่วนนั้นมีเบื้องหลังคือนายน้อยตระกูลเฉิน เฉินเซียน และพวกอาวุโสต่างก็ปกป้องเขา
แล้วยังไงล่ะเสี่ยวยี่เซียนและข้าจำเป็นต้องหวาดกลัวผู้เฒ่าอย่างพวกมันด้วยหรือไง ท่านเย่ไม่ต้องกังวลไป ข้านั้นจะไม่นำเรื่องวุ่นวายไปสู่ตระกูลเย่อย่างแน่นอน
หากแต่ตระกูลหมิงแม้ว่าจะเคยรังแกตระกูลเย่มาก่อนนับหลายปี พวกเราเองก็เกลียดมันเช่นกัน แต่ว่าตระกูลเย่ไม่เคยหวั่นเกรงปัญหาใดๆ หากสิ่งนี้ข้าจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นตลอดไปเชกเช่นเดียวกัน
ผู้อาวุโสบอกข้ามาได้เลย
ก่อนหน้านั้นที่ข้ารู้มาจากเฉินเซียน มันได้เข้าไปที่หอคอยโอสถอยู่หลายครั้ง เพียงแต่หอคอยโอสถจะมีชั้นในที่รองรับผู้ที่พิเศษเท่านั้น และหนึ่งในนั้นจะมีทางเข้าซึ่งเป็นหมอกและอันตรายมากมายที่อยู่ในนั้น เขาจำเป็นต้องหาผู้คนนำพาเขาเข้าไปให้ได้ ถ้าหากว่าเฉินเซียนนั้นเข้าร่วมกับพวกนิกายหมิงก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขานั้นได้รับการรับรองที่จะถูกนำพาเข้าไป
โหที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ชอบเอาชีวิตและความตายไปเสี่ยงสินะ ได้เลยเดี๋ยวข้าจะจัดการให้เอง
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับ อยากจะบอกว่าโอ้โหผู้อาวุโสเหยาของเรานี่อย่างกาวเลยนะครับทำเอาซะแบบว่าภาพลักษณ์ของอวินซางตอนที่อยู่นิกายอวินหลันนะครับพังป่นปี้ไปหมดเลยนะครับ กลายเป็นแค่อาวุโสคนหนึ่งที่เกาๆเองต่อไปนะครับ แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ไว้ลองมาติดตามกันอีกทีในคลิปหน้านะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ